เราด้วยค่ะ
ต่างคนต่างเป็นหน้าใหม่ทั้งหมด
ใช่ครับ
แนะนำเรื่องหน่อยค่ะ เรื่องราว Last Meal Universe
Last Meal Universe ครับ
เกี่ยวกับอะไรคะเรื่อง
เกี่ยวกับอาหารมื้อสุดท้ายก่อนโลกกลายเป็นทางด่วนอวกาศครับ
อันนี้คือชื่อเลย
อันนั้นชื่อเรื่อง ชื่อเรื่องชื่อเรื่องชื่อเรื่องยาวเหมือนเนื้อเรื่องไง
ชื่อเลย เออ อืม
เนื้อเรื่องเนี่ยก็คือมีคนคนหนึ่งที่เขามาสร้างปัญหาในโลกนี้ก็คือ
ใกล้ๆตัวเราปะคะ
ใช่ครับก็คือต้องให้เขาเป็นคนเล่าเรื่องเพราะว่าเขาเป็นคนที่มีความเป็นวิชาการ
จะส่งมาทำไม
มีความเป็นวิชาการสูงมากๆก็คือชุนครับ
ก็จะเกิดแล้วส่งมาทำไมครับ อ่า
ช่วยเล่าหน่อยครับชุน
ไม่คือเรื่องก็คือชุนเนี่ยเป็น วิศวกรอวกาศ
อ่า
แต่ว่าคือเป็นแบบคือแบบไม่ค่อยเก่งเป็นแบบปลายแถวไม่ได้เรื่องอะไรเงี้ยก็โดนเขาแบบว่าหลอกให้มาทำงานที่ดาวโลกอะไรเงี้ยบอกว่าให้มาทำลายโลกเพื่อสร้างทางด่วนอวกาศ
ให้มาทำลายโลกแปลว่าเราไม่ใช่คนในโลก
เราเป็นคนนอกโลก
ใช่
เราเป็นสองคนนี้เป็นคนนอกโลกทั้งคู่
มาจากอีกดาวหนึ่งมาจากอีกดาวหนึ่ง
อีกดาวหนึ่งด้วย
ว่ายังไง
อืม
ตอนที่เวิร์กช็อปอะค่ะเราได้คุยกันมากแค่ไหนคะที่ว่าผมจะเล่นเป็นแบบนี้นะคุณจะเล่นเป็นแบบนี้นะเราต้องเล่นให้มันได้นะขำน้อยแค่ไหนมากแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆตอนเวิร์กช็อปจริงจังเนาะจริงจังเพราะว่าเราอยากถ่ายทอดออกมาให้ได้ดีนะครับหมายว่าให้คนดูแล้วคือโอเคแหละภาพภายนอกเราเป็นเพื่อนสนิทกันแล้วก็เล่นตลกโน่นนี่นั่นเฮฮาแต่ว่าสุดท้ายแล้วอ่ะการแสดงคือการแสดงซีรีส์คือซีรีส์นะครับเราก็ต้องถ่ายทอดออกมาให้คนดูเนี่ยเขารู้สึกตามกับเราให้ได้
อืม อืม อืม
ใช่
ก็คือไม่ใช่ในเรื่องคือไม่ใช่ชีวิตของกันแล้วก็ฤทธิ์เลย
อืม
ไม่ใช่เลยพอ5
อืม
ที่ 3ปุ๊บมันคือถ้าเป็นงานกับฤทธิ์อะยังไงก็เล่นไม่ได้
อืม การทำลายกรอบตรงนี้ค่ะที่ว่าเราเป็นเพื่อนกันภาพนี้มันชัดมากอะไรเงี้ยค่ะใช้เวลานานไหมคะ
ครับ
ก็ในเวิร์กช็อปเนาะเวิร์กช็อป
ไม่ เวิร์กช็อปครับ
อืม
แล้วจริงๆทั้งคู่ผ่านงานแสดงกันมาอยู่แล้วคือกันอาจจะผ่านมาเยอะกว่าแต่ลิศผ่านมาน้อยกว่าแต่ลิศก็บอกครูตรงๆว่าคุณครูที่สอนการแสดงครับคือก็บอกครู
อืม ที่สอนแสดง สาม หนึ่งสองสาม
ครับ
พวกเรานักแสดงจากซีรีส์ Last Meal Universe ครับ
อาหารมื้อสุดท้ายก่อนโลกกลายเป็นทางด่วนอวกาศครับ
ผมรับบทเป็นชนแดนครับผม
เธอชื่ออะไรจ๊ะ
ฮะ
เธอชื่อกัน
ผม gunnapat เอียใจเอื้อครับรับบทเป็นชนแดนครับ ก็เป็นพ่อครัวที่เปิดร้านข้าวแกงอยู่ในโลกมนุษย์ นะครับ
ครับฤทธิ์ครับรับบทเป็นชุนนะครับเป็นวิศวกรอวกาศนะครับที่ลงมาระเบิดดาวโลกครับ
อ่ะก่อนไปเรื่อง
มีความจริงอยู่ในความรักตั้งมากมาย และที่ผ่านมาฉันใช้เวลาเพื่อหาความหมาย แต่ไม่นานก็เพิ่งรู้ ว่าทุกครั้งที่มีเธอใกล้ ว่าถ้าชีวิตคือทำนองเธอก็เป็นดังคำร้องที่พร้ และซึ้งจับใจ
ให้มันเป็นเพลงบนทางเดินเคียง ที่จะมีเพียงเสียงเธอกับฉัน อยู่ด้วยกันอย่างนานนาน แต่ในใจความบอกในกวี ว่าตราบใดที่มีรักย่อมมีหวัง คือทุกครั้งที่รักของเธอส่องใจฉันมีปลายทาง
ความบอกในกวี
ว่าตราบใดที่มีรักย่อมมีหวัง คือทุกครั้งที่รักของเธอส่องใจฉันมีปลายทาง
Support ซีรีส์เรื่องนี้หน่อยได้ไหมฮะ Support ซีรีส์เรื่องนี้หน่อยได้ไหมฮะ Support ซีรีส์เรื่องนี้หน่อยได้ไหมฮะ นี่เอาไปเลยสามรอบ
My lips like sugar.